ไปเลยแม่ป่านนี้จะไปโรงเรียนมันสายแล้ว
ไปฝนมันสิตก
ฝนที่ตกมันบ่ไกลนี่โรงเรียนอยู่ใกล้ๆนี้
โอ้ยไปไปยังไปก็ได้
ไปไม่เซ่ได้นี่เอาหางต่ออยู่บ่เอาอยู่บ่หางต่อ
บ่มี
ไปหรือบ่ไป
บ่
เออโทรตามผอมาเอาเด้อ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาจากกองร้อยครับ
เอามามาทำไมครับ
มาตามคุณลงไปเข้ากรมครับถึงเวลาคัดเลือกทหารแล้วครับ
ลูกผมอยู่ปสองจะคัดเลือกทหารยังไง
มันอยู่ปสอง
ครับ
แต่อายุมันถึงแล้วนะท่านท่านดูนี่เอกสารครับ ไม่ไปรายงานตัว ต้องตามมา
ผ่อนผันมาเจ็ดปีแล้ว
ครับ
อ่า ไอขอได้ไหมครับท่าน อันให้ให้มันจบปหกก่อนซะครับ
จบปหก
ครับพอเวลา
ตอนนี้อยู่
ตอนอยู่ปสอง
สามสี่ห้าหกโอ้สี่ปีเนาะ
ครับขอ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 เพื่อจักสิบสองปีซะครับ
สิบสองเลย
ครับเพื่อมันซ้ำชั้นเพื่ออย่าง
อ๋อ
ครับ
สำคัญสิบสี่ปีแล้วบ่
ตอนนี้ซ้ำชั้นมาเก้าแล้วครับ
สำคัญมาเก้าแล้ว
คุ้นๆเนาะ
ฮะ
คุ้นๆ
เออ หน้าตามึงก็คุ้นเนาะ เหมือนไปเจอไปวัดก็เจอมึงที่วัด
อ่าพอดีเป็นญาติกับผอ.
อ๋อ
แล้วก็หลวงพ่อแล้วก็พาลงครับหน้าตาคล้ายกัน
โอ้หน้าตาคล้ายผอครับจะไหนก็
ครับ
ขอผ่อนผันก่อนครับ
ผ่อนผันได้ได้ได้
ทำนี่บ่ได้หรอ
แต่ว่า
ใจเย็นใจเย็น
แต่ว่าผ่อนผันนี่อายุมันน่าจะเกษียณพอดี
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาครับพ่อ
บอกใจเย็น ทหารนี่หัน
นักเลงคือพ่อไง
แล้วเขาจะจับมึงนะ
เจ้าอย่างมันด่าเจ้าเมื่อกี้น่ะ
ด่ามึงก็พอไปคัดเลือกทหารแล้ว
มันด่าเจ้าเมื่อกี้น่ะ
มู่เขาจนเกษียณแล้วมึงยังอยู่ประถมอยู่
โอ้ยมันด่าพ่อกูเลย
เมื่อรถทหารแล้วไปกองทัพเลยรถทหารกลับมาเนี่ยเอาขึ้นรถเลยนักเลงตี
โอ้ย
ไปกบ
ไปอันนี้ก็เลยกูจะอายคนผอเลยกูก็เลยเดี๋ยวว่าล่วงเท่ารถเกิดมาก็ได้